เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้า ความรักของพระบิดาและความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย พระบุตรเจ้าคุณพ่อซิสเตอร์ พี่น้องสัตบุรุษและก็แขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาชุมนุมกันเพื่อถวายเกียรติเป็นพิเศษแด่พระมารดานิจจานุเคราะห์ องค์อุปถัมภ์อาสนวิหารของเรา อันที่จริงพระนางไม่ได้ทรงเป็นเพียง องค์อุปถัมภ์ของอาสนวิหารแห่งนี้เท่านั้น แต่ของสังฆมณฑลของเราทั้งหมดด้วย ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเราทุกคนเชื่อมั่น และก็วางใจในความรักความเอาใจใส่ และก็ความอนุเคราะห์ของพระนาง ผู้ทรงเป็นพระมารดาของพระเยซูเจ้าและก็แม่ของเรานั่นเอง ก่อนที่เราจะร่วมกันสรรเสริญและก็ขอบพระคุณพระเป็นเจ้าสำหรับความรักและก็พระพรต่างๆที่พระองค์ทรงโปรยปรายมายังสังฆมณฑลของเรา ผ่านทางแม่ที่แสนดีของเราคนนี้ ให้เราตระหนักถึงความอ่อนแอความผิดบกพร่องตามภาษามนุษย์ของพวกเรา และเราถือโอกาสนี้วอนขอพระเมตตาและการให้อภัยจากพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงพระทัยดีของเรา
พระเจ้าสถิตกับท่าน บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น พระมารดาของพระเยซูเจ้า ทรงยืนอยู่ข้างไม้กางเขนของพระองค์ พร้อมกับน้องสาวของพระนาง มารีภรรยาของเคโอปัสและมารีชาวมักดาลา เมื่อพระเยซูเจ้าทรงเห็นพระมารดาและศิษย์ที่รักยืนอยู่ใกล้ๆจึงตรัสกับพระมารดาว่า แม่ นี่คือลูกของแม่ และตรัสกับศิษย์ผู้นั้นว่านี่คือแม่ของท่าน นับตั้งแต่นั้นศิษย์ผู้นั้นก็รับพระนางเป็นมารดาของตน พระวาจาของพระเจ้า
พี่น้องที่รัก พระเยซูเจ้าของเราทรงยอมรับทรมาน และก็สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่กู้เราให้รอดพ้นจากอำนาจของบาปเพราะว่าพระองค์ทรงรักเราอย่างหาที่สุดมิได้ นอกจากความเสียสละยิ่งใหญ่ดังกล่าว ถ้าเราพิจารณาดู พระดำรัสทั้งเจ็ดที่พระองค์ ได้ตรัสบนไม้กางเขน เราจะพบว่า พระดำรัสที่สามที่ได้รับการบันทึกไว้ในพระวรสารวันนี้ สะท้อนให้เราเห็นถึงความรักและก็ความห่วงใย ที่พระองค์ทรงมีต่อเราทุกคนได้เป็นอย่างดี นักบุญยอห์นเล่าให้เราฟังว่า จากไม้กางเขน เมื่อพระเยซูเจ้าทรงเห็นพระมารดา และศิษย์ที่รักยืนอยู่ใกล้ๆจึงตรัสกับพระมารดาว่า แม่ นี่คือลูกของแม่ แล้วตรัสกับศิษย์ผู้นั้นว่า นี่คือแม่ของท่าน นับตั้งแต่นั้นศิษย์ผู้นั้นก็รับพระนางเป็นมารดาของตน ในพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น พระเยซูเจ้า และแม่พระหรือว่าพระมารดาของพระองค์ ทรงปรากฏตัวพร้อมกันเพียงแค่สองครั้งเท่านั้น ครั้งแรกในงานสมรสที่หมู่บ้านคานา ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นภารกิจที่เปิดเผยของพระองค์ และครั้งที่สองที่เชิงไม้กางเขน ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดภารกิจบนโลกนี้ของพระองค์ แม้ว่าบนไม้กางเขน พระเยซูเจ้าทรงทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส พระองค์ก็ยังทรงคิดถึงพระมารดา ผู้ซึ่งแน่นอนที่สุดตอนนั้นเป็นหญิงม่าย และก็มีบุตรชายเพียงคนเดียวคือพระองค์เอง พระองค์ทรงทราบดีว่าพระนางทรงรู้สึกเจ็บปวด และก็ทุกข์ใจเป็นอย่างมาก และก็จากวันนี้เป็นต้นไป พระนางจะต้องดำเนินชีวิตอย่างโดดเดี่ยวตามลำพังอย่างแน่นอน พระคิดว่าด้วยเหตุนี้เอง พระองค์จึงทรงทำหน้าที่บุตรที่ดีเป็นครั้งสุดท้าย โดยมอบพระนางไว้ในความดูแลเอาใจใส่ของศิษย์ที่พระองค์ทรงรัก และก็ในเวลาเดียวกันพระองค์ก็ทรงเข้าใจดีว่าปราศจากพระองค์แล้วเนี่ยศิษย์คนนั้นจะขาดผู้ที่ชี้แนะและก็ที่พึ่งทางใจ และก็เพื่อเติมเต็มความต้องการนี้เองพระองค์จึงทรงมอบเขาไว้ในความอนุเคราะห์ช่วยเหลือของผู้ที่พระองค์ทรงไว้วางใจมากที่สุด นั่นก็คือพระมารดาของพระองค์เอง บรรดานักพระคัมภีร์และก็ผู้นำพระศาสนาจักรทั้งหลาย ต่างก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า ศิษย์ที่รักซึ่งหมายถึงนักบุญยอห์น ในพระวรสารในวันนี้เป็นสัญลักษณ์หมายถึงมนุษยชาติทุกคน รวมทั้งพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วย พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า จากไม้กางเขน พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงมอบพระมารดาของพระองค์ให้เป็นแม่ของเรา และก็ในเวลาเดียวกันพระองค์ก็ทรงมอบเราให้เป็นลูกของพระนางด้วยเพราะฉะนั้นเราทุกคนจึงมีสิทธิ์โดยชอบธรรม ที่จะเรียกพระนางว่าแม่ จริงอยู่ แม่พระทรงให้กำเนิดพระเยซูเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียว แต่เราก็ต้องไม่ลืมว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นศีรษะของพระศาสนาจักร พระนางจึงเป็นมารดาของพระศาสนาจักร และก็ในฐานะที่เราแต่ละคนเป็นสมาชิกของพระศาสนาจักรเราจึงเป็นลูกของพระนางด้วย กล่าวได้ว่าพระนางทรงเป็น มารดาหรือว่าแม่ฝ่ายจิตของพวกเรานั่นเอง ถ้าจะถามว่า ในฐานะแม่ฝ่ายจิตเนี่ย แม่พระทรงทำอะไร เพื่อเราแต่ละคนบ้าง ก็คิดว่าสำหรับเราคนไทยนะ เมื่อพูดถึง เมื่อบอกว่าแม่พระเป็นแม่ของเราเนี่ย เราสามารถจินตนาการบทบาทของพระนางได้ โดยไม่ยากเย็นนัก เพราะว่าคำว่าแม่ มีความหมายลึกซึ้งมากสำหรับเราคนไทย เป็นคำที่บ่งบอกถึงความรักความเสียสละ และก็ความผูกพันที่ผู้หญิงคนหนึ่งมีต่อมีต่อลูกของตน แม่เป็นผู้ที่ให้กำเนิดผู้มีพระคุณ ผู้อบรมเลี้ยงดู ผู้ให้ความรักและก็เมตตาและก็ผู้ที่ปกป้องดูแลลูกจนเติบใหญ่ แม่พระมีลักษณะและก็บทบาทคล้ายๆกันนี่แหละ เมื่อพระเยซูเจ้าทรงมอบพระนางให้เป็นแม่ของเราและก็มอบเราให้เป็นลูกของพระนาง พระองค์ทรงต้องการบอกกับพวกเราแต่ละคนว่า แม่พระคือบุคคลที่รักเรา และก็พร้อมที่จะเสียสละเพื่อเราเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือเราดูแลเอาใจใส่เรา อบรมสั่งสอนเรา นำทางเราและก็ปกป้องคุ้มครองเรา เพราะฉะนั้นพระนางจึงเป็นบุคคลที่เราควรที่จะไว้วางใจมากที่สุดคนหนึ่ง เพราะคิดว่าเราทุกคนที่อยู่ที่นี่คงเคยเห็นรูปของพระมารดานิจจานุเคราะห์แล้ว และก็พ่อก็เคยพูดถึงรูปนี้มาเมื่อสามปีที่แล้วแล้วเช่นเดียวกัน ในรูปนั้น เราจะเห็นว่าแม่พระกำลังอุ้มพระกุมารไว้ในอ้อมแขน จากสีหน้าของแม่พระและก็พระกุมารดูเหมือนว่าท่านทั้งสองไม่มีความสุข ที่เป็นเช่นนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าท่านทั้งสอง ได้เห็นความทุกข์ทรมานที่จะเกิดขึ้นกับตนเองในอนาคตเป็นเงารางๆล่วงหน้า พระกุมารไม่ได้ทรงมองไปยังแม่พระ แต่หันหน้าไปทางอื่น พระองค์ทรงกำลังมองดูอัครเทวดากราเบียล ซึ่งถือไม้กางเขนและก็ตะปู ซึ่งจะนำมาใช้ตรึงพระองค์ ตรงด้านซ้ายตอนบนของรูป อัครเทวดามีคาเอล กำลังถือหอกและก็ไม้อ้อ ที่มีฟองน้ำเสียบอยู่ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่จะถูกใช้กับพระองค์ บนเนินเขากัลวาริโอด้วยเช่นเดียวกัน ในรูปพระกุมารคงรู้สึกตกใจกลัว เมื่อได้เห็นภาพนิมิตเกี่ยวกับพระทรมานของพระองค์เอง จนทำให้พระองค์ต้องวิ่งไปหาแม่พระ พระนางทรงอุ้มแล้วก็จับมือข้างหนึ่งของพระองค์ไว้พร้อมกับปลอบโยนพระองค์ ถ้าเราสังเกตดู ดีๆเราจะพบว่า พระกุมารคงวิ่งไปหาแม่พระด้วยความรีบร้อนมาก จนกระทั่งรองเท้าข้างหนึ่งของพระองค์หลุดและก็ห้อยติดอยู่ที่พระบาทของพระองค์ ถ้าจะถามว่ารูปนี้ซึ่งเป็นรูปเชิงสัญลักษณ์เนี่ยบอกอะไรกับเราในฐานะที่เป็นลูกของแม่พระบ้าง พ่อคิดว่าผู้ที่วาดรูปนี้ คงต้องการบอกเราแต่ละคนว่า เหมือนที่พระกุมารทรงวิ่งไปหาแม่พระพระมารดาของพระองค์เพื่อรับการปลอบโยนและก็การปกป้องคุ้มครองจากพระนางในยามที่พระองค์ทรง รู้สึกหรือว่ากำลังเผชิญหน้ากับความทุกข์ยากลำบากและก็ความหวาดกลัว เราก็ควรที่จะหันหน้าไปหาพระนางด้วยเพื่อขอความอนุเคราะห์ช่วยเหลือในยามที่เรากำลังประสบปัญหาความทุกข์ยากลำบาก หรือว่าการประจนล่อลวงที่ประดังเข้ามาในชีวิตของพวกเราแต่ละคนในแต่ละวัน พี่น้องที่รัก พ่อมั่นใจว่า เราทุกคนที่อยู่ที่นี่ ไม่สงสัย ในความรักความห่วงใย การดูแลเอาใจใส่ และก็การปกป้องคุ้มครองของแม่พระที่มีต่อเราแต่ละคน การประจักษ์มาของพระนางหลายต่อหลายครั้ง ไม่ว่าจะที่ตำบลฟาติมาในประเทศโปรตุเกส หรือว่าที่เมืองรูดในประเทศฝรั่งเศสหรือว่าที่อื่นๆอีกหลายแห่งทั่วโลกที่อยู่ใกล้ๆเราก็ที่เวียดนามที่ลาวัง สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนล้วนเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เราเห็นถึงความเป็นแม่ที่ดีของพระนางได้อย่างชัดเจน แม่ที่ยังคอยห่วงใยคอยดูแลเอาใจใส่เรา แต่ในส่วนของพวกเราล่ะ เราเป็นลูกที่ดี ของพระนางแล้วหรือยัง หรือว่าเราทำเฉพาะสิ่งที่ ทำให้แม่ผู้ที่แสนดีคนนี้ต้องเจ็บช้ำน้ำใจไม่เว้นแต่ละวัน เพราะคิดว่าลูกที่ดีต้องนบนอบเชื่อฟังคำแนะนำและก็คำสั่งสอนของผู้ที่เป็นแม่ ปีแห่งความเชื่อที่เรากำลังก้าวเดินไปพร้อมกันนี้ เพราะคิดว่าเป็นโอกาสดีที่เราแต่ละคนจะได้แสดงความรักความกตัญญูของเราที่มีต่อพระนางด้วยการทำให้ปีแห่งความเชื่อด้วยการทำให้ความเชื่อของเราเนี่ยมั่นคงเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น โดยอาศัยพระวาจาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็การอธิษฐานภาวนา พร้อมกับพยายามทำตัวเราให้เป็นศิษย์ที่ดี และก็ใกล้ชิดกับพระเยซูเจ้าพระบุตรของพระนางให้มากยิ่งยิ่งขึ้นเรื่อยๆเพราะคิดว่านี่แหละคือวิธีที่ดีที่สุดที่เราจะสามารถตอบแทนความดีและก็ความรักที่ แม่พระมีต่อเราแต่ละคน ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน